สวัสดีค่ะก่อนลูก น้องข้าวหอมทำอะไรคะ
เล่นน้ำ
เป็นน้ำกับใครเอ่ย
น้องจี
ไหนน้องครีม
นี่ไง
น้องครีมคะ น้องครีม ครีมคะ ครีมทำอะไรคะ
เล่นน้ำ น้ำในนี้มีไม่มีน้ำยาแล้ว
น้ำสะอาดบ่ลูก
ตุ่มไม่มี
จ้า
ตุ่ม
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
จบแล้ว
จบอะไรอะไรจบ อะไรคะจบ อะไรคะ ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย อ่างอาบน้ำซื้อมาจากไหนลูก
ไปซื้อเอา
สระน้ำน้อยไหมเขาเรียกว่าอะไรนี่ เนี่ย
ไหน
เขาเรียกว่าอะไร
สระน้ำ
สระน้ำ
ใครกลับแล้วอ่ะ ใครกลับนะ
น้องครีมคือบอเล่นเนาะน้องครีมเนาะ ครีม
ใครกลับวะ
ลูกเทพ
ใครกลับวะ
โอ้ ยไว้ หน่อยเร็วตุ๊กตาลูกเทพน่ะ
ไปเอาจระเข้มาเล่นน้ำกันเด้อ
จระเข้ที่ไหนลูก
เข้มไปบ้าน
ไปเลยข้าวหอมจะไปเอาจระเข้มาเล่นแล้ว ใครเอ่ย
ใครกลับวะ ใครกลับวะนี่ พ่อใครกลับวะ
ไม่รู้ค่ะ
แม่น้องครีม
อ๋อแม่น้องครีมกลับเลยคะ
พ่อน้องครีมกลับไหม
ไหนไหนว่ายน้ำเป็นไหมนี่ หรอ น้องก็หอมน้องก็หอม น้องก็หอมกว่าน้องครีม อ่ะน้องครีมลอยน้ำดูน้องครีมลอยน้ำเป็นบ่น่ะ
นางเงือกต้องอยู่ในน้ำ
เงือกน้อยเงือกน้อยสองตัว มีตัวอะไรบ้างคะ มีตัวยังในหอม มีตัวอะไรบ้างลูก
โอ้โห
หูอะไร
จระเข้ว่ายน้ำหนึ่งสองขึ้นเอาคนหน้าสอง
เบิ่งความน่ารักของเด็กหน่อยนะครับ ไร้เดียงสานะครับ ชมเลยคิดเอาเด้อครับว่าเจ้าของจะเป็นเด็กน้อยนะครับ
หมดแล้ว
ไหนคนชื่อข้าวหอมคนไหนคะ แล้วคนไหนชื่อครีมคะ เงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิคุณคือครีมอ่ะ ครีมคะ หอมขา <laughs>
เพื่อนหรือว่าก้อย
ลงเลย ลงลง
อ่ะเอา กินอยู่บ่ ก็ตีคิวนี่
กินอะไรนะ
กินส้มเด้อเคี้ยวให้หมดเลย
อ๋อกินส้มด้วย ค่ะเอาทำไมไม่หวัดดีก่อนลูก ครีมหวัดดีก่อนแล้วหวัดดีค่ะ <laughs>
เคี้ยวลงไปเลย
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับในการรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม